มาเลยครับใส่งาม งามครับพี่น้อง สองครับ ใส่งาม โอ้สองเรื่องครับพี่น้อง ใส่งามครับ ได้ครับ โอ้ โลได้ครับ ใส่งาม ไปลุ้นกันต่อครับ หาเบ็ดมาหาหลังครับ สองแต้มครับ อย่างนี้โอ้ยขาวๆพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ในน้ำ ขาวคุณคุณตายครับพี่น้อง ครับ ตายใหม่ๆครับยังดำๆอยู่ครับ เดี๋ยวให้ปลาครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามเลยครับเสียดายมันตาย ใส่สามสี่ขีดนี่ครับ นี่ครับ งามเลยครับ แต้มนี้ ครับ หมานอยู่ครับ ปลาคอใส่งามครับ หกแต้มนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขุสู่คนครับเขยเมืองย่าหาอยู่หากินครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้พาพี่พี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าครับ หาลองใส่เบ็ดครับพี่น้อง หน้าหนาวครับเบ็ดสุดเก่าแล้วครับ สี่สิบกว่าคันครับพี่น้องมาลองเงียปูครับ เงียปูหน่อยครับ ลองเบิ่งกับไม้ข้างหลังนี่นะครับคล้องนี่ครับ หกแน่ครับพี่น้อง สิมาลองเมืองเทียแหลกของปีเด้อครับเงียปู ที่มีปลากินเบ็ดบ่ครับ ถารุ่นมาเบิ่งน้ำกันครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง หมายเฮาว่าสิใส่อยู่นะครับ เป็นหมายหกๆแน่ครับพี่น้องคลองข้างหน้านี่แหละครับ คลองเป็นคลองหน่อยๆสอกเขาหน้าขึ้นไปข้างบนพูน กับว่ายาวเท่าใดครับ จักเบ็ดสิใส่หมดบ่ครับสี่สิบกว่าคัน ที่มีปลากินเบ็ดบ่ครับพี่น้อง แบกใส่เอาครับพี่น้องมันหกนะครับเป็นแหนเป็นสลายนี่ครับนี่ แหนหลายน้ำกลางที่ได้แบกใส่ครับ เอานี่แหละครับ มาใส่เบ็ดกันครับ เดี๋ยวสิคำกันพี่น้อง เอานี่แหละครับ เงียปูได้ครับครั้งแรกของปีลองเบิ้งครับ มีปลาคอกินเบ็ดบ่ ส่วนมากมีแต่ปลาคอครับกินเงี้ยนี่ หนาหนาวครับ นี่ครับพี่น้อง ปูของโตว่าใหญ่นะครับรุ่นนี้นะครับ ใช้ปูหน่อยครับ เกาะนี่นะครับ เกาะศอกขาครับ นี่ครับ ผมบ่ใช้เงียจมนะครับ ใช้ขาติ่งน้ำเนี่ยจังหน่อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับหลังแรก ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ลมหนาวครับคำมาพี่น้อง ลมหนาววีวีมาครับ เกี่ยวเขาเลี้ยวหมดเลยครับแถวนี้ พากันเลี้ยวหมดแล้วครับ เอาหนีจากหลังกันครับ เบ็ดกับคันสั่นเนี่ยครับพี่น้อง ใส่ยากครับมันหก คันเบ็ดสั่น นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับพี่น้องหมาย หกเนี่ยครับ ลงใส่ยากอยู่ครับ ครับก็ ไปถ่ายไว้เบิ่งซ้ำนี่เด้อครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับถ่ายยากครับพี่น้องมาคนเดียวครับ ถ่ายคนเดียวถ่ายยากครับ ยังติดตามตอนยามด้วยครับพี่น้องมาลุ้นมาเบิ่งกันตอนยามยามมื้อเช้าครับ ใส่มื้อแลงบ่ได้มาดอกครับไกลครับ ไปยามมื้อเช้าครับจังมาลุ้นกันครับ ฝากติดตามไว้ติดตามกันต่อยามมื้อเช้าครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้ามืดครับพี่น้อง ได้เวลาเก็บเบ็ดกู้เบ็ดแล้วครับ มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องยามเบ็ดน้ำกันครับ สิมีตัวมีเตรียมบ่ครับ เช้านี้ครับ มีลุ้นบ่พี่น้อง เวลาตีสามกว่า ใกล้ตีสี่แล้วครับพี่น้องเมืองเดียนยังแจ้งอยู่ครับ เดียนแจ้งครับมัน ใกล้ลอยกระทงแล้วครับ ไปครับเป็นรุ่นไปเบิ่งเบ็ดน้ำกันครับ เป็นจังไดครับหลังแรก เงียบครับ เหตุการณ์ปกติเงียบคือเก่าครับ มีปลากินบ่เนาะมื้อนี้ มาลุ้นกันต่อ ยาวๆครับ หลังสองครับพี่น้องหลังสอง เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว มีรุ่นครับมีรุ่น เอาแล้วครับคันจมครับพี่น้อง เห็นเตรียมแล้วครับ เบิ่งครับ ลุ้นกันครับ หกแน่ครับพี่น้อง กินยาก มาแล้วครับเตรียมแรกเตรียมแรก พี่น้องใส่งามครับ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับใส่งาม ขันที่สอง มาแล้วครับ มันมัน นี่ครับ เจ๋งงามครับพี่น้อง อ้วนๆเลยครับ ลอยครับ แต้มแรกมันหมานครับ อู้คันเบ็ดคันหนีน้อง อยู่เนี่ยเด้อ มึงครับ มุนเอเลยครับ โอ้ย คือนิ่งเลยครับนี่ อยู่ครับ อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับ อย่าตั้งกล้องกันครับ หลุนกันครับพี่น้อง อย่างที่สองครับ อย่างนี้ครับ อู้หู้หู้หู้ ของเนี้ย เนี่ยหลายครับ นี่นะครับ นี่ครับ เตรียมสองเขา เสมงามครับพี่น้อง โอ้หญ้าก็หลาย เบิ่งกันครับ ขึ้นข้างบนครับ อันตรายครับข้างล่าง เต็มสองเต็มสองน้องหมาน มันหมานครับ โอ้ ตัวนี้ใส่งามเลยครับนี่ เห็นบ่ครับ โอ้เครื่องโลได้เลยครับ เตรียมสองครับ ลงไป สองแต้มครับ หมานพี่น้อง นี่ครับ ใส่งาม ไปลุ้นกันต่อครับ หาเบ็ดมาหาหลังนะครับ สองแต้มครับ หลังนี่อุ้ยขาวๆครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับนี่น้ำขาวคุณรุนอู้ตายครับพี่น้อง โอ้ เสงามเลยครับ นี่ครับ สามสี่ขีดครับใส่นี่ โอ้ตายครับพี่น้องเสียดาย แต้มสามครับ นี่ครับ ตายใหม่ๆครับยังดำๆครับ อยากกดปลาครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามเลยครับอู้เสียดายมันตายครับพี่น้อง ใส่สามสี่ขีดนี่ครับ ไปลุ้นกันต่อยาวๆครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆเบ็ดยังหลายอยู่ครับยังบ่ทันเครื่อง หลังนี้เอาอีกแล้วครับคันจมครับพี่น้อง คันยังเปียกๆอยู่ครับมีตัวบ่ ลุ้นกันครับ มีบ่ครับ โอ้ โห มีตัวครับพี่น้อง ยึกยึกเลยครับ ลุ้นน้ำกันพี่น้องตัวใหญ่บ่ โอ้หกขวดครับ ใส่งามครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นโคกกันครับปลอดภัยไปก่อน เอาแล้วครับพี่น้อง เตรียมเตรียมที่สี่เตรียมที่สี่ครับ หมันแล้วครับเจ้านี่ครับอู้ ปลาจะใส่งามเลยครับ นี่ครับ เตรียมซีมาแล้วครับ อ้วนๆใหญ่ๆ เรียบร้อยครับ นี่ครับ เตรียมซีเอา มันหมานครับเสานี่ ไปลุ้นกันต่อยาวครับ โอ้ถือว่าหมานครับพี่น้อง เบ็ดเจ็ดคันดามเบ็ดมาเจ็ดคันเจ็ดหลัง ได้สี่เตรียมถือว่า เปิดประเดิมมาได้สวยงามมากครับ ไปลุ้นกันต่อยาวๆครับพี่น้อง ได้ยินเสียงปลาดินครับพี่น้อง หลังนี้ คือคันชี้จมๆครับ เห็นไหมครับ นั่นครับ ไหนล่ะ หลุ่นครับสีมีตัวบ่พี่น้อง เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ครับ หาแล้วครับ หาแล้วครับ เสมงามครับพี่น้อง เตรียมที่หาครับ นี่ครับ เตรียมที่หางามเลยครับ ลงไป เรียบร้อยครับ หาเตรียมครับ เด็ดต้มแล้วครับ หมันอยู่ครับตอนนี้ ไปลุ้นกันต่อเรื่อยๆครับพี่น้อง เบ็ดยัง คือสิเพิ่งจะเครื่องยามมาเครื่องอยู่ครับพี่น้อง หลังติดกัน เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว หลังติดกันครับถัดกันมา เห็นบ่ ครับ ตั้งกล้องครับ ติดกันครับพี่น้องติดกัน อยู่อยู่อยู่ พันตะบุ่งครับพี่น้อง มาแล้วครับแต้มที่ แต้มหกครับ อู้หมันครับพี่น้องเศร้านี่ กินดีครับใส่แรกๆคนว่าท่านใส่นะครับ นี่ครับอู้ใส่นี่ เกือบโลเลยครับนี่โลผมละวะ ใส่โลเลยครับนี่ นี่ครับอ้วนๆเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่โลครับ ใส่ถุงครับ ไก่รุดแล้วพี่น้อง เกาะลิ้มปากครับ ลงถุงกันครับ เรียบร้อย เตรียมที่ หกบ่ครับ ถือว่าผ่านครับ เมียนี่เด็ดครับ ไปต่อครับ ผู้สองหลังซ้อนพี่น้อง ติดสองหลังซ้อนเลยครับตะกี้นี่ ถือว่าโอเคครับเมียนี่ กินแต่ตัวงามครับป่า ขอใส่งามไปต่อเรื่อยๆครับพี่น้อง เบ็ดยังเหลือหลายอยู่ครับ เรื่อยๆครับ เบิ่งครับพี่น้อง ขามมาคล้องไม่เปลี่ยนใดครับน้ำใสๆครับ เหตุการณ์ปกติครับเงียบ คือบ่เนาะครับกวางนี่ เบ็ดเหลือบ่หลายครับสิบกว่าคันครับ ครับลุ้นกันเบิ่งเรื่อยกันต่อเรื่อยๆครับ ครับหลังนี่ โอ้ฟังลงยากครับ ปาด เบิ่งเบ็ดครับ เบิ่งเบ็ดครับพี่น้อง เออเบ็ดอ่าละเบ็ดลาครับตัวใหญ่ครับ ปลาตัวใหญ่ครับ เสียดายเด้เนาะ ไปลุ้นกันต่อครับ มิดครับพี่น้องคลองนี่ เบ็ดหมดแล้วครับเอ้ยเหลือสองหลังครับว่าว่าหมดแล้วครับ เหลือสองคันครับ นี่คือบ่ครับมาคลองนี่บ่ถือจักตัวครับ เนี่ยเบ็ด สิบกว่าคันพี่น้อง เงียบครับคลองนี่แต่ว่าห้อยหลุดคันหนึ่งครับเหมือนเบ็ดล้าออกครับ คือสิตัวใหญ่อยู่ครับ ครับเจียงขารุ่นกันเหลือสองคันสุดท้ายครับ เงียบครับพี่น้อง คือสิได้เท่านี้แหละครับ เบ็ด เหลืออยู่ครับอีกคันหนึ่ง มิดครับพี่น้อง เบ็ดครับ อีมันหกหกตัวหกแต้มครับนี่ นี่ครับ สองสี่ หกแต้มงามครับ อยู่ว่าได้อยู่ครับสองสามโลครับ ครับ รวมแล้วครับ เก็บเบ็ดเรียบร้อยครับพี่น้อง เบ็ดสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดคันครับพี่น้องนี่ เบิ่งผลงานครับนี่ครับ ผลงานรวมพี่น้อง หกแต้มครับ ตัวนี้ตายพี่น้อง ใส่นี่โอ้ ใส่โลเลยครับนี่ บักใหญ่อ้วนเลยครับ พอได้ต้มครับถือว่าหมันอยู่ครับ ใส่เบ็ดเงียปู ครั้งแรกครับเขาหนาหนาวครับพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อครับ เงียปูน้อยครับ ถือว่าหมันครับ พอได้ต้มอยู่ครับ ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เช้านี้นะครับ ยามเบ็ดเก็บเบ็ดหาอยู่หากินครับครับ หมานอยู่ครับ ปลาคอใส่งามครับ จากหกแต้มนะครับ ได้อยู่แล้วครับสองสามโลครับกับเบ็ด สี่สิบเจ็ดคันครับพี่น้อง ครับหมานอยู่ครับเงียปูครับปูหน่อยด้วยครับ หนาหนาวครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ด้วยครับพี่น้อง ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเนี่ยครับเขยเมืองยาหาอยู่หากินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ